สวัสดีครับเตะเป้าจากพื้นถึงเป้าเนี่ยใช้เวลากี่วิไปกัน
บัญชาครับ
ครับ ขุนศึกพรพวังศรี
สวัสดีครับผู้เมืองครับ
สวัสดีครับผมยอดวิชาสอสนันฟาร์มบางเทามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ ครับ
สวัสดีครับผมชื่อครูกรนะครับ สวัสดีครับครูต๋องครับ
ไอ้ใช่
ครับ
แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับต้องพูดอะไรไหมเนี่ย สวัสดีครับเลิศศิลาครับวันนี้ผมจะมา
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับแม่ชื่ออะไรครับ
โอเค โอเคสวัสดีครับเลิศศิลาครับผม
เอามาเงินหน่อยห้า
สวัสดีครับผมยอดวิชาสอสนั่นฟาร์มบาง เดี๋ยวใหม่ใหม่ สวัสดีครับผมยอดวิชาสอสนั่นฟาร์มบางเทามวยไทย เอ็ม เอ ครับ ทีนึงนะสองทีนะทีนึงปั้งสอง
บัญชาครับ
วิ่งเชียวไวเกิน
โอ้ของแท้ แนะนำตัว สวัสดีครับผมชื่อครูกรนะครับ ครูกรบางทามวยไทยไม่มีอะไรมากครับแค่บอกว่าจุบุ
สวัสดีครับ ขุนศึกพรพวังศรีหรือว่าเอกบางไทรครับ
สวัสดีครับครูต๋องครับไข่มุกขาวเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับผม
ไอ้ใช่
แนะนำตัวครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้เมืองครับ อะไรแนะนำตัวยังไง
อายัง
ซ้ายขวาเนี่ย ไปลองนะ ครั้งเดียวขึ้นไปที่สุด ไปกว่านี้ไหม ห้าที่
หนุ่มน้ำมนต์คนแมวกัดครับ